เคล็ดลับในการเพิ่มมูลค่าสินค้าให้ดูโดดเด่นน่าจดจำสุดๆ ด้วยการสกรีนถุงขนาดใหญ่ลายเต็มพื้นที่แบบนี้เลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาชมการทำงานของเครื่องสกรีนรุ่นใหม่ล่าสุด ระบบ 2 in 1 สีทองเครื่องนี้ ที่ควบคุมด้วยระบบมอเตอร์เซอร์โวคุณภาพสูง รองรับ 2 ภาษา เมนูภาษาไทยและอังกฤษ สั่งการง่ายใช้งานสะดวกสุดๆ เริ่มแรก เราได้ติดตั้งบล็อกสกรีนที่ทางทีมงานมืออาชีพเราได้ออกแบบไว้ แล้วเทสีหมึกพิมพ์ลงไป นำชุดหัวจับยางปาดลง พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยค่ะ โจทย์รอบนี้คือการสกรีนโลโก้ เพิ่มมูลค่าลงบนถุงของแบรนด์เมย์เคมีอาหารและบรรจุภัณฑ์ ด้วยความที่วัสดุเป็นถุงพลาสติก และเป็นพื้นเรียบ เราจึงได้ปรับโหมดการทำงาน เข้าสู่โหมดการสกรีนพื้นเรียบ เพื่อให้เหมาะสมกับการสกรีนถุงพลาสติกค่ะ เมื่อนำชิ้นงานถุงพลาสติกใส่เข้าไปในจิ๊ก เครื่องก็จะทำการสกรีนสีลงบนถุงพลาสติกของเรา ปาดสีผ่านบล็อกสกรีนและใหม่สุดแม่นยำสุดขึ้นไปอีก จะเป็นเครื่องสกรีนที่ขับเคลื่อนด้วยระบบเซอร์โวมอเตอร์ เพราะจะให้ความเสถียรมากกว่าระบบลมปกติ และมีความรวดเร็วแม่นยำมากๆเลยค่ะ ด้วยชิ้นงานอย่างถุงนั้นจะมีพื้นผิวเรียบและบางเบา ถ้ายึดจับไม่ดี ชิ้นงานถุงอาจสกรีนไม่ตรงจุดได้ แต่ไม่ต้องห่วงเลยสำหรับงานนี้ เราได้ติดตั้งระบบใหม่เสริมเข้ามา ที่จะช่วยให้ชิ้นงานของคุณนิ่ง ลายไม่ทับซ้อน นั่นก็คือติดตั้งชุดแท่นระบบลมดูด ที่ทำพื้นที่การสกรีนได้ใหญ่ถึง 290 คูณ 250 มิลลิเมตร อย่างที่เห็นการทำงานของเครื่องสกรีนนั้น ตัวเครื่องสกรีนสามารถทำงานได้ไหลลื่นไม่ติดขัดเลยค่ะทุกคน เมื่อสกรีนเสร็จแล้วก็นำเข้าตู้อบลมร้อน อบหมึกสีให้แห้ง และพร้อมจัดเก็บได้ทันที และนี่ก็คือชิ้นงานที่สกรีนออกมาเรียบร้อยแล้ว เป็นงานถุงที่สวยงามเลย ลายคมชัดสุดๆ สนใจเครื่องสกรีนแต่ไม่มีความรู้หรือประสบการณ์มาก่อน ทักมาปรึกษาได้ที่ไลน์ @NIJINPROPAD